หลายเลิกไปธาตุหลวง
ครับผม ดูนะ รถติดกันยาวเหยียดนะ งานที่มาส่งสการหลวงพ่อนะผม รถยาวเหยียด โอ้ย คนเยอะ ตอนนี้กำลังจะเข้าไปที่พระปิหลงป่าบงนะ โอ้โห ชาวบ้านก็ทยอยกันเดินทางเข้ามา เดินเท้า รถเริ่มติดแล้วผม รถเริ่มติดนะ บางทีต้องใช้มอเตอร์ไซค์มา รถใหญ่เนี่ยติดนะผม จะเข้าพื้นที่พระปิหลงป่าบง ดูรถยาวเหยียด เข้าบริเวณที่ว่าพระปิหลงป่าบงที่เป็นสวนยางนะผม สวนยาง ดูนะ รถยาวเหยียด โอ้ น่าจะติดกัน ถ้าเข้าไปในได้ก็เข้าไปด้านในก่อน ถ้าว่าไม่ได้อาจจะไปด้านนอกผม เพราะว่าด้านในรถจะติดแน่นอน เท่าที่สังเกตนะ เดี๋ยวดู เดี๋ยวลงก่อน เข้าไปด้านในก่อน ไปในพุ้นเลย ไปในพุ้นก่อน หาที่ไหนจอด หาที่ในพุ้น ไปในพุ้นเลย ไปในพุ้นก่อนเลย ไปใกล้พุ้น ไปในพุ้นเลย ครับผม ก็รถติดกันยาวเหยียด ตอนนี้ผมกำลังจะพามาสู่ที่วัดพระปิหลงป่าบงนะ เข้าไปเลย เข้าไปเลย หาที่จอดกัน หาที่จอดแอบไปเลย ไปเลย ครับผม รถคนเต็มนะฮะ เต็มเอียดเลย คนเต็มแน่นเอียดครับผม โอ้ย เป็นหมื่นหมื่นหน้า หาที่จอดรถก่อน ผมพามาดูผู้คนในงานปอยเนี่ย คนนี่ โอ้ แน่นเอียดครับผม คนนี่เป็นหมื่นๆ นะผม ทั้งเมืองยองนี่ ทั้งเมืองยอง ทั้งฝั่งไทย ทั้งสิบสองปันนานะ ฝั่งลาวผม ก็มางานศพของหลวงพ่อท่าน รถติดฮะ แล้วก็ตอนนี้ดูก่อน รถด้านนอก เดี๋ยวเดินเข้าไปอีกไกลผม เดินเข้าไปอีกไกล คนก็เริ่มทยอยกันเข้ามาผม เดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านในนะ ผมจะพาเดินชมนะผม บรรยากาศเป็นเมืองยอง เมืองทุกคนนะผม ตัวนี้เป็นโรงทานเขา โรงทานเขา เขาก็มีทำอาหารโรงทานเลี้ยง แต่ละชุมชนแต่ละหมู่บ้านเขาก็มาตั้งอยู่ตรงนี้ โน่นนะ วัดพระปิหลวงอยู่ด้านในโน่น ดูบรรยากาศกัน เดี๋ยวจะพาเข้าไปด้านใน คนเยอะ คนเยอะ ก็มีโรงทานนะผม โรงทาน โอ้ คนเยอะจริงๆ นะผม อันนี้โรงทานอาหารเขาเลี้ยงกันทั้งเมืองนะ ทั้งคนเมืองยองนี่มารวมกันที่นี่หมด น่าจะ ผมหนึ่งในเรื่องราวของเมืองยองนะ ผมมาดู งานประชุมเพลิงหลวงพ่อพระครูเจ้าอาวาสวัดจอมแจ้งเมืองยองนะครับผม เดี๋ยวจะพาไปดูที่เมรุเขาก่อน เดี๋ยวร้านค้าจะพามาดูทีหลัง คนเต็มวัดพระหลวงป่าบง เมืองยอง คนเยอะ ขาย อันนี้ขายอาหารท้องถิ่นนะผม หมากเลี้ยว
นี่น่ะตุ๊ดาค่ะ
เดี๋ยวดูต่อฮะ ครับผม ผมขึ้นมาด้านบนนะ คนเยอะ ตรงในพระปิหลวงป่าบง หุ่นของท่านอยู่ด้านในโน่นนะครับผม ตอนนี้ก็ผู้คนนะมารอเป็นเยอะแยะมากมายตรงนี้นะ โน่น ที่เขาประชุมเพลิงด้านโน้น เดี๋ยวจะพาไปชมนะผม คนเยอะ เดี๋ยวดูต่อ